สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มตำบ้านนาจะมาทำเมนูต้มปลาช่อนสมุนไพรใส่พริกขมิ้นกันค่ะ วัตถุดิบก็มีปลาช่อนค่ะ แล้วก็พริกแกงขมิ้นค่ะ พริกแกงขมิ้นตำใส่กระเทียม มีพริกขี้หนู พริกแห้ง แล้วก็ขมิ้นค่ะ ตำรวมกันนะคะ หอมแดง ต้นหอม ข่า ใบมะกรูดฉีก แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ผงนัวค่ะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ ซุปก้อนค่ะ ซุปก้อนหนึ่งก้อนค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ เพื่อความกลมกล่อม แล้วก็เกลือค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้นุ้ยจะใช้เป็นหม้อสุกี้ต้มนะคะ นุ้ยจะเติมน้ำเปล่าไปประมาณ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยเกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยหัวข่าใส่ตามชอบเลยค่ะ หัวหอมแดงใส่ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยตะไคร้ประมาณสองหัวค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกขมิ้นที่เราตำไว้เลยค่ะ พริกขมิ้นประกอบไปด้วยพริกขี้หนู พริกแห้ง กระเทียมไทย แล้วก็ขมิ้นประมาณหนึ่งข้อนิ้วค่ะ ตำรวมกันนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่ใบมะกรูดฉีกตามชอบค่ะ น้ำกระเทียมดองประมาณสองทัพพีค่ะ เพื่อความกลมกล่อม ผงนัวใส่ตามชอบเลยค่ะ ถ้าใครแพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ต้นหอมเลยค่ะ ต้นหอมช่วงหัวนะคะ ตามด้วยซุปก้อนหนึ่งก้อนค่ะ มะขามเปียกนี่กะเอานะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่มากกว่านี้ อันนี้จะใส่ประมาณก้อนกลมๆเล็กๆค่ะ จากนั้นน้ำเดือดแล้วค่อยใส่ปลานะคะ เช่นเคยค่ะ ปลาช่อนนุ้ยก็จะล้างกับเกลือกับน้ำส้มสายชูนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่คาวค่ะ อันนี้เป็นปลาช่อนสองตัวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อเราใส่ปลาช่อนลงไปแล้วไม่ต้องคนนะคะ ทิ้งไว้จนปลาสุกเลยค่ะ เวลาทำกับข้าวสมัยก่อนจะได้เป็นลูกมือแม่ตลอดค่ะ แล้วแม่ก็จะใช้ตำพริกใส่ต้มปลาตลอด ที่บ้านเราเลยจะกินต้มปลาใส่ขมิ้นตลอดเลยค่ะ น้ำเดือดปลาสุกดีแล้ว แล้วก็จะใส่ใบหอมลงไปเลยค่ะ ใบหอมที่เราตัดไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำปลาช่อนสมุนไพรใส่พริกขมิ้นของเรา ถ้าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่พริกเพิ่มได้ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดพริกลงนะคะ คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ส้มตำบ้านนาด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของส้มตำบ้านนาค่ะ คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ